แค่ช่วยแชร์ก็เท่ากับได้ช่วยสร้างแล้ว ฝากช่วยกันแชร์ มีน้อยทำน้อย มีมากทำตามกำลัง สร้างโบสถ์หลังแรกของวัด ถวายเป็นพุทธบูชา วัดโคกหิน ตำบลสระกรวด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมสร้างอุโบสถหลังแรกของวัด ท่านที่มีความประสงค์ ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายปูน ลูกละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ทรายละเอียดคิวละ ห้าร้อย บาท สามารถแจ้งความประสงค์ ร่วมทำบุญได้ตามกำลัง ซึ่งมีจำนวนต้องใช้ดังนี้ หนึ่ง ปูนซีเมนต์ผสม ก่อเท จำนวน สี่ร้อย ถุง สอง ปูนซีเมนต์ฉาบสูตรพิเศษ จำนวน เจ็ดร้อย ถุง สาม ทรายละเอียดแบบร่อนจำนวน หกสิบห้า คิว ช่างจะเข้าดำเนินการฉาบอุโบสถเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านสามารถร่วมทำบุญได้ทุกวัน คนละลูกสองลูกตามกำลัง ท่านสามารถสั่งจากทางร้านเข้ามาถวายที่วัดได้ตามอัธยาศัย ร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทย สาขาศรีเทพ ชื่อบัญชีวัดโคกหิน เลขที่บัญชี หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า เก้า ห้า หก เก้า หก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูบาแว่น อาจารย์สัมปันโน เจ้าอาวาสวัดโคกหิน โทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เจ็ด แปด แปด หก สี่ สี่ ชาตินี้ผู้มีศีลเป็นพื้นฐานที่ถวายโรงอุโบสถย่อมได้ความปลื้มปิติสุขอย่างสูง เมื่อได้ทราบว่าพระสงฆ์ได้ใช้โรงอุโบสถที่ตนสร้างถวายอย่างคุ้มค่า เกียรติคุณของผู้ถวายย่อมฟุ้งกระจรไกล ผู้ถวายย่อมได้สดับพระธรรมเทศนา เพิ่มพูนศีลสมาธิปัญญาทำให้จิตใจสะอาดสว่างสงบสุขได้มากขึ้น แม้จะสิ้นชีพก็ไม่หลงทำการกิริยา หรือตายย่อมมีอารมณ์ยึดมั่นในกุศล เป็นอาสันนกรรมที่ดี ชาติหน้าถ้าผู้ถวายโรงอุโบสถยังมีกิเลสอยู่ถึงแก่กรรมลง เขาย่อมได้ไปเกิดในกำเนิดที่ดี มีความสะดวกสบายที่เรียกว่าสุคติโลกสวรรค์ อันเพียบพร้อมด้วยสิ่งที่ประเสริฐที่พึงพอใจอันเป็นฝ่ายโลกียสมบัติและจะได้บรรลุคุณธรรมต่างๆ อาทิญาณ อภิญา อริยมรรค อริยผล และกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานเป็นที่สุด